มหานครไทยสู่มหานครโลกประวัติศาสตร์ต้องจารึกนิว วัชรี วรรณศรีสตรีหมายเลข 9ผู้สมัครผู้ว่ากทมเบอร์ 9เบอร์ 9เบอร์ 9เป็นก้าวประวัติศาสตร์คนแรกคนเดียวของผู้สมัครผู้ว่ากทมใช้ประสบการณ์จริงของตัวเองตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 เขียนเป็นนโยบายพร้อมหาเงินได้ทั้งต่างประเทศและในกทมบริหารงบประมาณเป็นแบบเป็นรูปธรรมเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดตรงประเด็นด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันพร้อมสะสางปัญหาที่สะสมให้กับคนกทมกว่า 10 ล้านคนนิว วัชรี วรรณศรีสตรีหมายเลข 9ขออาสาเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมวัชรีสตรีหมายเลข 9เบอร์ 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 9มหานครไทยสู่มหานครโลก ผลจากการปรับโครงสร้างผ่านการวิเคราะห์แยกแยะอย่างรอบคอบกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของคนกรุงเทพจะนำไปสู่การยกระดับเพื่อคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพที่ดีขึ้นส่งผลให้มีรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินความมีวินัยและไม่นานดิฉันเชื่อว่ามหานครไทยจะกลายเป็นมหานครโลกเลือกนิว วัชรี วรรณศรีสตรีหมายเลข 9เบอร์ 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 9เป็นผู้ว่ากทม อย่าลืม 22 พฤษภาคม 2565 เข้าคูหาเลือกผู้ว่ากทมเลือกสตรีหมายเลข 9 นิว วัชรี วรรณศรีสตรีผู้กล้าเป็นผู้ว่ากทมเบอร์ 9เบอร์ 9 เบอร์ 9มหานครไทยสู่มหานครโลกมหานครไทยสู่มหานครโลก
นคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรา